สวัสดีครับพี่น้อง มาครับผม กินข้าวแลงนำกันครับ กับอุปลาครับผม อุปลานิลครับ ซื้อปลานิลมาจากตลาดตัวใหญ่มาค่ำนะ มีผักไปแกล้มแก้เผ็ดนำ มะเขือกับบักถั่วพูครับผม นะครับ มาครับพี่น้องมา ข้าวแลงนำกันเลยครับผม มื้อนี้ ครับ ซื้อปลานิลมาอุนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ ว่าสิเอามาแกง มันคือสิบ่เข้มข้นเลย ลองอุมั้ง อุ เห็นแต่เขาอุปลาน้อยๆ แล้วตัวใหญ่ๆ มาอุปลานิลนะครับ แซ่บครับพี่น้อง อุใส่ผักขะแยง ลาวๆ บ้านเฮานี่ล่ะครับ ผักขะแยงส้มโมงนำครับ ติดปาก ลองหามันก่อน ฮ้อนๆ เลยครับพี่น้อง อุน้ำน้อยๆ คอแรกคอแรก ฮ้อนๆ มันฮ้อน มันฮ้อน เหลือถั่วพู ผักขา ผักขาก็เริ่มเหี่ยวแล้วครับ หลานน้อยอยากกินข้าวนำ อยู่หลังกล้องครับผม เดี๋ยวปู <laughs> โอ้ ใส่อันส้มโมงผักขะแยง แบบบ้านเฮาเลยล่ะ พอดี พอดี กินข้าวไหมลูก เดี๋ยวใหญ่ก่อนลูก ให้หนูใหญ่ก่อน มันเผ็ด มันเผ็ด ฝนสิตกบ่ แมงตอมใส่ ท้องมัน ก้างมันหลาย พริกนี่มันเผ็ด พริกแห้ง พากบ่ได้ดอก มันเผ็ด เพราะมันฮ้อน เดี๋ยวเขากินบ่ได้ มันเผ็ด หลานก็อยากกินนำพี่น้องเอ้ย หลานน้อย
เมียวเมียว ไหนเมียวเมียวอยู่ไหน เมียวเมียว ไหนเมียวเมียว เฮ้ย มาหาพี่ก้อนเร็ว ไหนเมียวเมียว เมียวเมียว ก็มานั่งเฝ้าปู่ทิงกินข้าว เมียวเมียว เมียวเมียว
แต่ท้องมาให้เว้ยกลาง
ไหนลูก ไหน ไหน ไหนครับ พี่ก้าหลับแล้ว พี่ก้อนทำไมไม่ยอมนอนล่ะคะ ตาเบิ่งเพิ่นดิ เพิ่นดิ พี่ก้อนคะ เว้ย มันยำแล้วดิ น้องหิวเลย น้องหิวเหรอครับ
เอาละครับพี่น้อง อิ่มแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย